บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้ค่ะก็เช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญนะคะ จากนักจิตวิทยานะคะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ คุณสิรีอุดมผลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสุขภาพจิตวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกค่ะ
ค่ะ
มันจะมีคำที่ที่เขาพูดกันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
พอลูกมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าพ่อแม่รังแกฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับทุกครั้งที่ลูกมีปัญหาหรือว่าลูกเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อ่าขึ้นอยู่กับพ่อแม่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาดูว่า เอ๊ะ พ่อแม่ทำอะไรยังไงให้ลูกบ้างที่มันจะออกมาในแนวทางที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง สิ่งที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นของท่านววชิระเมธีนะคะ
ค่ะ
ที่ท่านได้พูดเอาไว้นะคะ ในเรื่องของบทบาทของความเป็นพ่อแม่นะคะ ที่จะมีผลกับลูกๆนะคะ อย่างแรกเลยที่ท่านพูดเอาไว้นะคะ ก็คือเรื่องของรักลูกมากเกินไปนะคะ
ค่ะ
พ่อแม่ทุกคนก็รักลูกใช่ไหมคะคุณสวรรค์ ทีนี้เนี่ย เอ๊ะ ยังไงที่เรียกว่ามากเกินไปนะคะ เราเป็นพ่อแม่เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มากนะ เออ เราก็รักนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมันอาจจะไม่มีคำว่ามากเกินไป
ค่ะ
หรือคำว่ามากเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีขีดจำกัด <laughs> ว่าตรงไหนมันมากเกินไป
อาจจะเป็นพ่อแม่มือใหม่แล้วก็ยังเห่อลูกใช่ไหม
ใช่ ใช
แล้วก็ยังต้อง
่ค่ะเอ๊ะเราเห่อลูกนี่เราแบบซื้อของอะไรทุกอย่างให้ลูกเลย เรียกว่ามากเกินไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คือในที่นี้เนี่ยมากเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ยังไงล่ะ เหมือนรักจนไม่ลืมหูลืมตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับตอนเราแบบว่ามีแฟนใหม่ๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าเทียบเทียบกับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เขาทำอะไรก็ถูกไปหมดนะคะ ถึงแม้ว่า คือจริงๆใจลึกๆเราก็รู้เลยว่ามันไม่ถูกนะคะ
ค่ะ
มันอาจจะมีอะไรที่แบบขัดใจเรารู้สึกว่า เอ่อ อาจจะเข้ากับเพื่อนของเราไม่ค่อยได้ หรือว่าคำพูดอะไรบางคำของเขารู้สึกแบบ โห พูดแล้วแบบเราฟังแล้ว โอ้ รู้สึกไม่ค่อยโอเค แต่ โอ้ย เป็นแฟนน่ะนะคะ ก็รู้สึกดี อ่ะ ก็ดีกันไปนะคะ ทีนี้อาจจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือรักมากไป รักจนหลงนะคะ ท่านก็บอกว่ารักลูกมากไปเนี่ย ก็คือผลคือเกิดภาวะรักจนหลงนะคะ ลูกเราถูกทุกอย่างนะคะ ซึ่งถ้าเท่า เท่าที่ดูสังเกตนะคะ ในเรื่องของ ของ อ่า จิตวิทยาเด็กเนาะ มันก็จะมี เอ่อ พ่อแม่บางรายนะคะ ที่ ที่รัก รักลูกจริงๆล่ะ คือ คือลิ้นไม่ไต่และไม่ตอมนะคะ ลูกตัวเองทำถูกทุกอย่าง เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพอไปโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบว่าแย่งของเล่นกันเนาะ
ค่ะ
หรือว่าเออไปผลักคนนู้นไปแกล้งคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกก็อาจจะมาฟ้อง อ่า คืออาจจะไม่ใช่คำว่าฟ้องหรอก มาเล่าให้ฟังตอนเย็นกลับบ้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แม่คุณแม่คนนู้นน้องบีมนะวันนี้ทำนู้นนี้นั้นหนูนะคะ คุณแม่ก็เริ่ม อุ๊ย มาทำลูกฉันได้ไงนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกไม่ได้ถามหรอกว่า เอ๊ะ แล้วลูกเราไปทำอะไรเขาหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าลูกเรามาบอกว่าคนนู้นคนนั้นคนนี้ทำนะคะ
ค่ะ
เราก็ไม่ถามถึงสาเหตุ เราก็รับฟังมาแล้วด้วยความที่เรารักลูกไงคะ เราก็ไม่อยากให้ใครมาแกล้ง ไม่อยากให้ใครมาทำให้ลูกเราเจ็บเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบ อ่ะ เช้ามาเราไปหาคุณครูเลยนะคะ ว่าคุณครูคะเนี่ยลูกเล่าให้ฟังว่าน้องบีเนี่ยมาทำนู่นนี่นั่น อ่า นะคะ ซึ่งบางทีคุณพ่อคุณแม่จะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะการทะเลาะกันใน
ค่ะ
ใน ในตอนเด็กๆอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่แบบอะไรที่มันรุนแรงสาเหตุอาจจะไม่ใช่อะไรที่มันใหญ่โตนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องถามที่มาที่ไปนะคะ
ค่ะ
ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะคะ แล้วจะได้ จะได้รู้จะได้วิเคราะห์ได้ว่าอ๋อที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะอย่างนี้นะ บางทีนะคะ ลูกเราอาจจะไปแกล้งเขาก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้สอนลูกถูกบอกลูกได้นะคะ
ค่ะ
ว่าควรจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราตัดสินไปแล้วหรือเราฟังความข้างเดียวปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้ลูกเกิดการเรียนรู้แบบผิดๆนะคะ ก็คือเหมือนกับเขาถูกตลอด เห็นไหมมีอะไรมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกแม่นะแม่เขาไปจัดการให้เลยนะคะ ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่ไม่มีเพื่อนนะคะ เพราะว่าพ่อแม่แบบมีอะไรนิดหน่อยไปจัดการไปจัดการตลอดนะคะหรือคุณครูก็อาจจะหนักใจในการที่จะต้องคุยกับผู้ปกครองเนาะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีแหมมันก็เป็นเรื่องของเด็กเล็กๆน้อยๆนะคะ อืม คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้อง ต้อง เอ่อ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ
หรืออย่างที่สองนะคะ มันก็จะพ่วงมาด้วยกันเลยค่ะ พอรักมากก็ตามใจมากค่ะ
อืม ค่ะ
ตามใจให้หมดนะคะ บางคนเนี่ยเราจะเห็นเลย โอ้โห ไปที่บ้านเนี่ย โอ้โห ของเล่นนี่เล่นคนเดียวเหรอลูก <laughs> นะคะคือมันเล่นได้ทั้งโรงเรียนอนุบาลเลยอะค่ะ
ค่ะ
คือซื้อให้หมด คือ คือเข้าใจว่าอยากจะให้ลูกมีพัฒนาการที่ดี หรือ หรือ คือถ้าเราให้ได้เราก็ให้ ซึ่งบางคนนะคะ พ่อแม่บางคนเลี้ยงลูกแบบนี้จริงๆเลยนะว่า แม้ตอนเด็กๆเราไม่เคยมีเนาะ เราไม่เคยได้
ค่ะ
เราไม่เคยมีอะไรแบบนี้นะคะ พอโตมาเรามีกำลังที่เราจะหาให้ลูกได้เนี่ย เราก็ซื้อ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 หาให้ใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลก็คือลูกกลายเป็น เขาเรียกลูกบังเกิดเกล้า นะคะ
ค่ะ
อะไรได้หมดนะคะ แต่ตกลงไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ใครเป็นลูกนะคะ ลูกนี่สามารถชี้นิ้วสั่งพ่อแม่ได้เลยนะคะ จะโอ้ไปแผนกของเล่นเอาอันนี้อันนี้อันนี้ อื้อหือ พ่อแม่ให้ได้หมดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่า คุณพ่อคุณแม่ถูกลูกวางเงื่อนไขอย่างนี้แล้วนะคะ คือพอโตมาเนี่ยลูกจะไม่ชี้แค่ของเล่นอันละ สามสี่ร้อย แล้วอะค่ะ ลูกอาจจะชี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์โทรศัพท์สมาร์ทโฟน สามสี่หมื่น นะคะ ซึ่งเราคงไม่สามารถที่จะให้อะไรลูกขนาดนั้นไปได้ตลอดนะคะ คือถึงแม้ว่าให้ได้ตลอด
ค่ะ
แต่ก็มีวันหนึ่งละค่ะที่ลมหายใจเราจะสิ้นสุดแล้วเราไม่สามารถที่อยู่เขาได้ตลอดชีวิตเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ การตามใจลูกมากจนเกินไปให้สิ่งของโดยที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ อาจจะทำให้ลูกยึดติดกับวัตถุเนาะ แล้วก็ เราก็จะละเลยในเรื่องของการสอนเหตุและผลหรือว่าการที่จะให้ให้เขาเรียกอะไรเติมเต็มความรู้สึกทางด้านจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียกับเขาเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเกิดผลเสียอย่างนี้ตั้งแต่เด็กอะค่ะ ยิ่งโตมายิ่งอายุเยอะยิ่งแก้ยาก
ค่ะ
นะคะ แล้วความหนักใจก็จะตกอยู่กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ นะคะ แล้วพอโตมาเนี่ย มันมันแก้ไม่ได้ง่ายๆ ตรงที่ว่า ลูกเขาจะเคยชินกับการดูแลแบบนั้นของเรานะคะ แล้วเขาก็จะไม่เข้าใจว่า อ้าว ก็ทำไมตอนเด็กๆพ่อแม่ยังดูแลเขาอย่างนี้ เขาอยากได้อะไรพ่อแม่ก็ให้ตลอด แล้วทำไมโตมาอยู่ๆไม่ให้
ค่ะ
นะคะ เขาก็จะไม่เข้าใจ แล้วเขาก็จะคิดไปว่าพ่อแม่ไม่รักทำไมถึงไม่ให้นะคะ ก็จะอาจจะกลายเป็นเด็กมีปัญหา อาจจะมีปัญหาสัมพันธภาพระหว่างลูกกับพ่อแม่นะคะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปอีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแก้ได้ก็แก้ตั้งแต่เล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ ต้อง ต้องตั้งแต่เล็กๆง่ายกว่า อย่างที่เขาบอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่า โอ๊ยมันเด็กอยู่ อ่า พ่อแม่หลายๆคนชอบคิดอย่างนี้ เด็กอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสอน โตแล้วค่อยสอน สอนเลยค่ะ ไม่ต้องรอโตค่ะ โตแล้วยากค่ะ สอนเลยตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ค่ะ
หรือข้อต่อไปนะคะ ก็คือ อ่า ท่านบอกว่าไม่กล้าห้ามปรามสั่งสอนเมื่อลูกทำผิดนะคะ พ่อแม่บางคนนะคะ พอมาหานักจิต นักจิตต้องบอกเลยค่ะว่า เอ๊ะ คือลูกเนี่ยนะคะ ตอนเกิดมาเขาไม่มีโปรแกรมให้มานะ เขาไม่รู้นะคะ ว่าอันนี้ถูกผิด อันนี้ทำได้ทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสอนค่ะ เราต้องเป็นคนที่ให้โปรแกรมนี้กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอะไรก็ตามที่เราเห็นว่ามันไม่เหมาะ ไม่ควร ไม่ถูก ไม่ต้องนะคะ เราก็ต้องบอกนะคะ อย่างเช่น โอเคล่ะ อยู่บ้าน เอาลูกเล่นหัวพ่อเล่นหัวแม่ได้ แต่ไปที่อื่นไม่ได้นะ
ค่ะ
กับคนอื่นไม่ได้นะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกต้องสอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่บอกไม่สอนนะคะ เมื่อลูกทำผิดผลที่ตามมาก็คือ เขาก็จะแยกแยะไม่ออกว่าอันนี้ควรทำ อันนี้ไม่ควรทำนะคะ กับคนที่อายุมากกว่า อันนี้ควรพูด อันนี้ไม่ควรพูดนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลตรงที่ว่า คนอื่นก็จะดูว่าลูกเราเป็นเด็กที่ไม่น่ารักเนาะ พอไม่น่ารักปุ๊บอะค่ะ
ค่ะ
มันก็จะสะท้อนกลับมาหาเรา เอ้ยพ่อแม่ไม่ได้บอกได้สอนหรือไงเอาละนะคะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะคะ แล้วกลับไปที่เดิมก็คือว่า ยิ่งโตยิ่งสอนยาก
ค่ะ <chuckles>
นะคะ เพราะฉะนั้นสอนตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ค่ะ
หรือข้อต่อมานะคะ คือเข้าใจว่าสังคมสมัยนี้มันอาจจะเป็นอย่างนี้เนาะ ด้วยความที่เวลาเรา เรารู้สึกว่าเวลามันสามารถชดเชยได้ด้วยเงินนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า เราก็จะให้เงินกับลูกเนาะ ลูกอยากได้ของ เราก็อาจจะตีความว่า อ่ะ อันนั้นน่ะเป็นการ เป็น เป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนความรักของเรา เราอยากให้ลูกรู้นะว่ารัก แต่รักเท่ากับของ นะคะ แทนที่รักจะเท่ากับการใช้เวลาร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราให้เงินลูกเลี้ยงเงิน เลี้ยงลูกด้วยเงินนะคะ ลูกก็จะไม่รู้จักคุณค่าของเงิน เพราะว่าขอเมื่อไหร่ก็ได้ บางคนนะคะ ขอเท่าไหร่ก็ได้ด้วย
ค่ะ
อ้อ เด็กชั้นประถมเนี่ยค่ะ ไม่ใช่หลักสิบหลักร้อยนะคะ บางคนขอเป็นหลักพัน พ่อแม่ก็ให้ เพราะคิดว่า เออ ก็โอเคได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเลี้ยงลูกด้วยเงินเนี่ย ผลคือนอกจากลูกไม่รู้จักคุณค่าของเงินนะคะ ไม่รู้ด้วย โอ้โห พ่อแม่หามากว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ยากลำบากเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่รู้จักประหยัด
ค่ะ
แล้วต้องอย่าลืมนะคะว่า พอเขาเรียนจบมาทำงานเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้สตาร์ทเงินเดือน สามหมื่น สี่หมื่น เท่าเรานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องให้เขาเคยชินกับการประหยัดกับการใช้เท่าที่มีนะคะ ตามวัยเนาะ ข้อที่ห้านะคะ ไม่ยอมให้ลูกเรียนรู้ที่จะพึ่งตัวเอง โอ้ พ่อแม่บางคนแบบ โอ้ กลัวลูกจะเป็นนั่นเป็นนี่ทำให้หมดทุกอย่างนะคะ บางคนทำไปด้วยความที่ ทำเสร็จช้า ทำเอง โอ้ย ช้าไปออกไปส่งไม่ทันหรอกนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้หมดเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าโตมาเราอยากให้ลูกซักผ้า ลืมนึกไปเลยค่ะ เพราะเอาไม่ได้สอนทำให้ตลอดแล้วลูกจะทำเป็นได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝึกค่ะ ฝึกให้ทำเอง รับผิดชอบตามวัยนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าปสี่นี่ให้แบบว่า โอ้โห กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าตากผ้าเก็บผ้ารีดผ้านะลูก มันก็คงยังไม่ใช่นะคะ ก็ให้รับผิดชอบตามวัยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ
โรงพยาบาลสวนปรุง ขอเชิญร่วมงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมสร้างอารมณ์ดีให้ทุกชีวีมีความสุข บริการตรวจวัดความสุข ความเครียด และภาวะติดสุรา พร้อมบริการปรึกษาเบื้องต้น และรับสื่อความรู้สุขภาพจิตมากมาย ฟรี ในวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ลานโปรโมชั่นชั้นสอง หน้าลิฟต์แก้ว ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า เชียงใหม่แอร์พอร์ต สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หกศูนย์หนึ่งเก้าสอง
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่ สามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ห้าสาม สองสองห้า เก้าเจ็ดเจ็ด สองสองห้า เก้าเจ็ดแปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้ เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่นะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะ
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดย กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณสิรีอุดมผลค่ะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของพ่อแม่รังแกฉัน
ค่ะ
ค่ะเรามาพูดคุยกันต่อเลยค่ะ
เนาะข้อต่อไปนะคะก็คือพ่อแม่บางคนคืออาจจะด้วยความข้อนี้อาจจะด้วยความจำเป็นทางทางด้านเศรษฐกิจจริงๆเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดจริงๆนะคะก็คือว่า มันอาจจะไม่สามารถที่จะให้ลูกเรียนต่อไปในระดับสูงๆได้นะคะหรือไม่สามารถที่จะสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ นะคะอันนี้อันนี้อาจจะพบมากในชนบทนะคะก็คือ คือผลมันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ คือหนึ่งอะขาดโอกาสแน่ๆนะคะในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ
ค่ะ
ขาดทักษะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการเรียนเนี่ยค่ะ มัน มันเป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องการวางแผน ความคิด การคิดวิเคราะห์ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาขาดตรงนี้หรือไม่ได้รับโอกาสตรงนี้ไปเนี่ย ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะคะ คือ คือดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ว่ามันก็จะด้วยทักษะพื้นฐานที่ง่ายๆเนาะ เอ่อ อย่างเช่นทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นงานที่ เอ่อ มีขั้นตอนไม่ซับซ้อน ทำง่ายๆ ทำเหมือนเดิมทุกๆวันอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาหรือว่ามันมีอะไรที่ต้องคิดเชิงซับซ้อนเนี่ย เขาก็จะทำไม่ค่อยได้
ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าสามารถนะคะ คือ คือเดี๋ยวนี้มันก็มีแหล่งสนับสนุนอะไรเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าสามารถเนี่ยก็คือให้เขาเต็มที่เลยในเรื่องของการเรียนนะคะ โอกาสทางการศึกษาทางการเรียนรู้ อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น เอ่อ ในระบบโรงเรียนเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้มีโฮมสคูลเยอะแยะนะคะ พ่อแม่ก็สอนเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็ให้เขาได้เรียนรู้เต็มที่ หรืออาจจะไม่ใช่ในเรื่องของวิชาการ แต่ว่าให้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตนะคะ ข้อต่อมาก็คือ อันนี้เห็นในละครไทยบ่อยมากค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่ทำแต่งานข้างนอก งานสังคมข้างนอกนะคะ
อ๋อค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จะแบบว่า โอ๊ย ไปบ้านเลี้ยงเด็กที่นู่นที่นั่นที่นี่ อ่า แต่ลืมลูกในบ้าน นะคะ ลูกในบ้านให้เงิน ให้เงิน ให้เงิน เนาะ ทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาค่ะ ล้มเหลวภายในบ้านนะคะ ซึ่งในบ้านแก้ไม่ได้ ก็เลยไปออกข้างนอก
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที บางทีต้อง ต้องดูแลในบ้านในครอบครัวเราก่อนเนาะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราว่างเรา เอ่อ พอมีเวลาหรือลูกโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เราจะไปช่วยข้างนอกก็โอเคนะคะ
ค่ะ
หรือข้อต่อมานะคะ มันเชื่อมโยงกับในเรื่องของโอกาสทางการศึกษาเมื่อกี้นะคะ ก็คือบางบ้านเนี่ย เอ่อ ถามว่ามี มีอุปกรณ์มีอะไรให้ในเรื่องของการดูแลไหม คือ คือเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่บ้านก็จะมีคอมพิวเตอร์ทุกบ้านเนาะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้สักเท่าไหร่
ยังไงคะ
นะคะ เช่น ลูกเล่นเกมก็เอาปล่อยให้ลูกเล่นเกมไปนะคะ เพราะรู้สึกว่า เออ ดีแล้วที่มันเล่นเกมนั่งอยู่กับเกมไม่มากวน
ค่ะ
นะคะ ไม่ออกนอกบ้านไปไหน นะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้ แต่คือจริงๆแล้วคุณภาพมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะนะคะ
ค่ะ
ลูกก็จะไปมีปัญหาติดเกมนะคะ พอติดเกมแล้วการเรียนก็จะตกนะคะ พอการเรียนตกก็จะมีปัญหาแล้วทีนี้เนี่ย พ่อกับแม่ก็จะเริ่มจัดการไม่ได้แล้วเนาะ เริ่มมีการปะทะอารมณ์กันในเรื่องของเวลาในการเล่นเกมนะคะ ซึ่งพ่อแม่บางคนเนี่ยใช้วิธีแบบโหดมากเลยนะคะ คือพอลูก อ่า ไม่ ไม่ทำตามเวลา มีแม่บางคนดึงปลั๊กออกเลย
ค่ะ
นะคะ คือแบบอันนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวมาโรงพยาบาลกันเนาะ เพราะทะเลาะกันระหว่างแม่กับลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราสามารถที่จะสร้างสภาพแวดล้อมในบ้านให้เอื้อต่อ เอ่ การอ่านเนาะ การเขียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะไม่ได้จัดสรรเวลาให้ลูกดูทีวีหรืออยู่กับเกมคอมพิวเตอร์หรืออยู่กับอะไรเยอะนะคะ ก็คือเอามาอ่านหนังสือด้วยกันมาวาดรูประบายสีนะคะ หรือว่าไปสวนสัตว์ อ่า ไปดูอันนี้ อ้าว ฮิปโป ฮิปโปมันมาจากไหนยังไง มันมีอายุกี่ปี มันกินอะไรเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้เขาหาความรู้รอบๆตัวหาความรู้ด้วยตัวเอง จะหาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่ว่านะคะ แต่ว่าให้มันเป็นความรู้เชิงประมาณแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาคุยกันอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็มันจะทำให้เขา เขารู้จักโลกกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไอความรู้ทั่วไปตรงเนี้ยค่ะ คือบางทีมัน มันอาจจะ เราอาจจะเห็นไม่ชัดว่ามันจะสามารถช่วยอะไรได้ในชีวิตเราเหรอนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเรา เราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องไปเจอกับอะไรมั่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้ตรงนี้เก็บไว้เป็นพื้นฐานเนี่ย คิดว่าไปที่ไหนเนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้เหล่านี้ได้นะคะ ให้ให้มีชีวิตรอดให้เอาตัวรอดได้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกัน
รวม รวมถึงการปรับตัวเข้ากับสังคมได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมานะคะ ก็คือไม่รู้จักยกย่องชมเชยลูก อันนี้จะเป็นในพ่อแม่คนไทยเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราก็จะรู้สึกว่า คือ คือผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะบอกมาเนาะว่า โอ๊ย อย่าชมมันเลย เดี๋ยวมันจะเหลิง มันจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชมเถอะค่ะ <chuckles> ชมเลย
เรื่องนี้สำคัญมากใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ชมเลย ชมเลย แต่ไม่ใช่ว่าทำดีปุ๊บให้ของ ทำดีปุ๊บให้ของอย่างนี้นะคะ อาจจะชม อ่า บอกว่า คือด้วยคำพูดเนาะ แต่ว่าสีหน้าท่าทางแววตาน้ำเสียงอะไรของคนชมก็ต้องไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าชมปุ๊บเนี่ย เอ่อ เขาก็จะได้ เอ่อ จำแล้ว เขาจะเรียนรู้ว่าอันเนี้ยคือเป็นการแสดงความรู้สึกในเชิงบวก ถ้าเรารู้สึกดีกับใครหรืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสามารถที่ไปแสดงความรู้สึกในเชิงบวกเนี่ยกับคนอื่นๆได้นะคะ แล้วเขาก็จะเชื่อมโยงได้ว่า อ๋อ สิ่งนี้ที่เขาทำมันดีนะคะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้มีพฤติกรรมดีๆนั้นเกิดขึ้นต่อไปนะคะ หรือข้อต่อมานะคะ พ่อแม่บางคนเนี่ย ไม่รู้จักสอนว่าอันนี้ผิด อันนี้ถูก อันนี้ดี อันนี้ไม่ดีนะคะ ไม่รู้จักความกตัญญูเนาะ อ้าว ขอบคุณคุณอาเขาสิลูกเขาช่วยอันนี้ทำอันนั้นอันนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือบางทีเราอาจจะต้องบอกด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กสมัยนี้เนาะ มันก็จะดูแข็งๆหน่อยนะคะ ในเรื่องมารยาทในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เราก็อาจจะต้องบอกต้องสอนนิดนึงนะคะ ให้เขารู้
ค่ะ
ให้เขารู้เนาะ เพราะไม่งั้นเขาก็จะ เอ่อ เหมือนล่าสุดเลยนะ เห็น เห็นข่าวว่าอะไรอะ มีคนยกกรวยกั้นรถอะค่ะ สีส้มออกให้ดาราคนนึง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเปิดกระจกมาขอบคุณไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมแค่นิดเดียวเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เกิดผลกระทบเยอะๆ ใหญ่ๆได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสอนลูกเราให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนรู้จักบุญคุณคน เป็นคนที่พูดคำว่าขอบคุณขอโทษติดปาก มันก็จะทำให้ลูกเราดูน่ารักนะคะ
ค่ะ
หรือพ่อแม่บางคนไม่สอนให้ลูกรู้จักกันเป็นผู้ให้นะคะ อันนี้จะเจอบ่อยกับการที่เป็นลูกคนเดียวเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าคือก็มีเด็กคนเดียวอยู่ในบ้านเนาะ นอกจากพ่อแม่แล้วก็ยังมีปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาโอ้โห ทีนี้ล่ะค่ะ มาเป็นขโยง แล้วยิ่งเป็นหลานคนแรกยิ่ง อื้อหือ เป็นที่รักมากนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่สอนให้เขาแบ่งปันนะคะ หรือเป็นผู้ให้เนี่ย โตมาอาจจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรอะไรในโลกนี้ก็เป็นของเขาไปหมด ซึ่งมันคงไม่ใช่แบบนั้นนะคะ จนมองไม่เห็นหัวคนอื่น อ้าวล่ะ ทีนี้พอไปทำงานจะมีปัญหาละค่ะ นะคะ แล้วมันก็จะไม่เป็นที่รัก <laughs> แล้วก็จะมีปัญหาในที่ทำงานอีก
ค่ะ
นะคะ หรือไม่สอนให้รู้จักตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ โตมา โอ้โห ไปทำงานแล้วยังต้องโทรถามแม่เลย แม่เขาให้ไปประชุมที่นี่ไปได้ไหม <laughs> มันก็คงไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
หรือไม่สอนให้ลูกรู้จักสมบัติของผู้ดีนะคะ ก็คือว่า เอ่อ ไม่รู้จักกาลเทศะเนาะนะคะ ว่า เออ คนนี้นะ เป็นผู้ที่มีอาวุโสกว่าเรานะ เราจะต้องใช้คำพูดยังไง เราจะต้อง เออ เวลาเดินผ่านผู้ใหญ่นะ ลูกต้องก้มนะ เวลา อ่า ถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ย หนูต้องให้คนที่อาวุโสกว่าก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสอนเนี่ย อย่างน้อยมันจะเป็นการปรับตัวในสังคมต่อไป เพราะเราไม่ได้อยู่กับเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ สิ่งที่จะอยู่กับเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดตัวเขาไปจนเขาตายก็คือสิ่งที่เราสอน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกต้องสอนนะคะ หรือสุดท้ายไม่แนะนำให้ลูกรู้จักคบเพื่อนที่ดีๆอะค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องบอกเหมือนกันนะคะ บางทีคือ คือถ้าไปบอกตอนช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ค่อยฟังเราแล้วเนาะนะคะ มันก็จะเอาเพื่อนว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้อง ต้องดูนิดนึงอะค่ะ ตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่อะไรเนี่ยว่า เอ๊ะ เพื่อนรอบข้างเพื่อนแวดล้อมเขาเป็นยังไงนะคะ เราก็อาจจะต้อง ต้อง อ่า เลือกหรือต้องเลือก เลือกสังคม เลือกสภาพแวดล้อมให้ลูกเรานิดนึงนะคะ
ค่ะ
ต้องคอยช่วยเขาหน่อย
ค่ะ ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณสิรีมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
เออ ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกนะคะ ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ที่พ่อแม่จะทำได้ พื้นฐานที่ควรจะมีคือความรักนะคะ แต่ว่าความรักควรจะมาคู่กับเหตุและผลที่สมเหตุสมผลนะคะ
ค่ะ
คงไม่ใช่คนใครคนใดคนหนึ่ง คุณพ่อคนเดียวหรือคุณแม่คนเดียวนะคะ ที่จะตัดสินว่าอันนี้โอเคหรือไม่โอเคกับลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่ต้องมีแนวทางร่วมกันนะคะ ทั้งคู่ต้องมาตกลงร่วมกัน ไม่ใช่โอ้โหคุณพ่อโอ้ให้หมดทุกอย่างในขณะที่คุณแม่ก็คอยควบคุมนะคะ มันก็จะไม่ไปด้วยกันทำให้ลูกรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงยังไงกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ คงต้องคุยกันก่อนว่า เอ๊ะ เป้าหมายในการดูลูกเนี่ย เราอยากเห็นเขาเป็นยังไง ในอีก สิบ ปีข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้าโตมาเนี่ย จนไม่มีเราอยู่แล้วเนี่ย อยากเห็นเขาอยู่ยังไงนะคะ เป้าหมายนั้นแหละนะคะ ที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเห็นทางเดินเล็กๆ ที่เราจะเดินจากนี้เป็นต้นไป
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณสิรีอุดมผลค่ะ นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ หวังว่าจะได้เจอคุณสิรีบ่อยๆค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี